ขอบคุณ รับบริจาคถึงเมื่อไหร่คะยัง
คุณจะยินมาครับ
ยังเปิดรับเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตตอบคุณณนารีนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีกำหนดที่ต้องปิดการช่วยเหลือผู้ลี้ภัย แล้วก็ในเหตุการณ์นี้จะช่วยเหลือครอบครัวชาวซีเรียด้วยนะคะ เป็นสงครามที่ยาวนานมา สิบสอง ปีแล้ว แล้วไม่มีทีท่าว่าจะจบลง อืมแล้ว
ซีเรียตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วอะครับจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังหนักซีเรียนี่เป็นคน nice มากอะผมดูข่าวแล้วหดหู่มากเลยเหมือนเหมือนเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่ดีมากๆแล้วเขาต้องมาเจอกับวิบากกรรมอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอะรู้สึกว่าไม่น่าเลยน่าสงสารมากๆฝาก
ใช่ ใช่ ขอบคุณ
ครับ
บริจาคด้วยนะครับทุกคน
มากเลยค่ะสำคัญมาก
ครับบาทเดียวห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทแล้วแต่เลยนะฮะอันนี้จะบอกว่าถ้าในมุมมองของอิสลามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของยิ่งให้คุณยิ่งได้นะฮะทุกคนช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมช่วยเหลือคนที่ประสบอุทกภัยช่วยเหลือคนที่ลำบากนะฮะถ้าเราบริจาคไม่ได้ก็อย่าลืมขอพรขอดุอาให้เขานะครับให้เขาพ้นจาก
ครับ
อุทกภัยของเขาผมผมย้ำนิดนึงนะครับ UNHCR Special Account นะครับไทยพาณิชย์กับกสิกรไทยนะครับที่ขึ้นหน้าจอก็สามารถแคปได้แล้วก็อยากจะบริจาคตอนไหนสะดวกตอนไหนก็สามารถบริจาคได้กลับกลายเป็นว่าแบบเราสามารถช่วยเขาได้ในขณะที่เขาเมื่อก่อนก็ช่วยคนอื่นไปเยอะอยากอยากให้เราเป็นมือบนบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ใครที่ดูแล้วก็เนาะช่วยแชร์หน่อยได้นะครับ ก็จะดีมากๆ ก็ผมหวังว่าคนที่ดูสดหรือว่าดูย้อนหลัง ยังไงก็ขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่ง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 เขาเรียกว่าหนึ่งสะพานที่สามารถไปช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้